เวาะนะครับ จะบุกจากขวามาซ้าย ตอนนี้ทั้งสองทีมทำการแจกบัฟกันเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ทำการลำเลียงทีมมาแล้วครับ เข้าสู่ตรงช่วงกลางของลานประลองแล้วนะครับ ทีมที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้คือทีมราชานะครับ เปิด Land Protect ครับ แล้วก็ทำการนำหน้าไปครับ ยังไม่ผลีผลามนะครับสำหรับทั้งสองทีมนี้ อย่างนะครับทั้งสองทีมยังดูท่าทางกันอยู่นะครับ ยังไม่มีการ เอาตัว เข้ามาทำการปะทะกัน การแย่กันอยู่นะครับ ดาบอนสี่นะครับ และในส่วนของ วอครับ ก็ยังปักหลักอยู่ครับ เอาแล้ว เก็บได้ไหมเก็บได้ไหม เรียบร้อยครับ ราชาเก็บวอไปได้แล้วครับหนึ่งครับ ราชาไล่ต้อนไหมครับไล่ต้อนวอไปเรื่อยๆครับ แพนด้าคือวอครับ ส่วนที่กำลังวิ่งตอนนี้คือทีมราชาครับ ก็ไล่ตอนกันไปเรื่อยๆครับ เวลาเหลือ6 นาทีครับ ตัวเล็กอาเทน่าครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ครับ โอเคครับ